สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า โอ้ อากาศมื้อนี้ครึมๆจ้า สิพาไปเก็บดอกแคฝรั่งอยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้า เบิ่งดอกไม้อยู่สวนหลังบ้านก่อนเนาะจ้าเนาะ ดอกแค ต้นดอกแคมันต้นต้นใหญ่ใหญ่สองต้นสูง ได้เวลาหอมหอม โอเคนะจ๊ะสิพาไปเก็บดอกแคเลย ลมแห้งแห้งมื้อนี้ นี่ อากาศเป็นครึมๆฝนสิตกมื้อนี้ เด็กน้อยเขา รับหมวกรับปริญญากันจ้ะ มันหยุดเด็กน้อยกัน เอาตะกร้ามาใส่ดอกแคต้องใส่บันไดขึ้นพี่นะ พุ่นน่ะพี่น้องต้นดอกแคอยู่บ้าน หลายคักดอกแคฝรั่ง เอาไปแกงส้มแล้วก็ทอดใส่ไข่ก็แซ่บ หวานกินแล้วหอมซ้ำ โอเค สิพาไปเก็บจ้า
จ้าพี่น้อง ดอกแคฝรั่งต้นอยู่บ้าน สองต้นเลยนี่ ดอกหลายหลายดอก ดอกดกดกพี่น้อง มันลมแฮงก็ขอโทษด้วยจ้า เบิ่งแหน่เห็นบ่ สองต้นจ้าพุ่นแม่นหมดเลยดอกขาวๆนี่ มันต้นใหญ่ต้นสูงจ้า เก็บลำบาก เดี๋ยวสิเก็บเลยเนาะจ้าเนาะ ต้องใส่บันไดขึ้นเก็บเลยปีนต้นบ่ได้ ย้านตกลงมา เก็บเลยจ้า โอ้ย เสียงดนตรีพี่น้องย้านดนตรีเข้าในคลิปอยู่ดอก นี่ มันมันบ่ทันได้บานดีดอกจ้ะพี่น้อง เก็บเลยจ้ะโอ้ย งามอีหลีพี่น้อง มันก็บ่มันมันลางอันก็บานลางอันก็บ่ทันบานน่ะจ้ะ เบิ่งพุ่มนี่นะจ้ะ โอ้ยเบิ่งพุ่มนี่นะ งามอีหลีอ้อ งามอีหลี พุ่มนี่โอ้ย สุดยอด ลางอันมันก็บ่ทันนี่ พวกนี้มันบ่ทันบานน่ะจ้ะลางอันก็บานแล้ว เราก็เลือกเอาแต่อันมันใดมันบานบาน บ่ได้เอาอัน ถือกล้องเอง เอากรรไกรมาตัดกิ่งมันไปเลยเนาะ ดอกแคฝรั่ง งามคักปะจ้ะ ทั้งหอมส่ำนี้จ้ะ หอมคัก เก็บหลายดอก เก็บไปใส่ไข่เจียวก่อน แล้วก็สิไปแกงส้ม อือฮึ เก็บยังทันได้แล้วอยู่พุ่มนี่ บ่มีตากล้อง ใส่บันไดขึ้นมาเก็บ อือฮึ แซ่บหวานหอมจ้าเวลากินนี่ อยู่เรือนเจ้าของเองเลยพี่น้องต้นบักใหญ่สองต้น ไปใส่แกงส้มก็ได้เด้อจ้า ปีที่แล้วก็เก็บกินใส่ไข่เจียวหุ่นต้นมันสูง ต้นสูงคักเบิ่งแน่พี่น้อง ปีน ใส่บันได ใส่บันไดปีนเอาเด้อจ้ะเจ้าของนี่โอ้ บ่กล้าขึ้นต้นมันย้านตก เปลี่ยนข้างมาอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยลมแฮง โอ้ ไผเคยกินก็สิว่ามันแซ่บเนาะ ผู้ใดบ่เคยเคยกินเพิ่นก็บ่รู้กิน เจ้าของกิน กินมาสองปีแล้ว โอ้ย สะออนเนาะพี่น้องดกคักเบิ่งนะ เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งอีกก่อนเด้อจ้ะ ทางนี้มันคือเป็นมืดๆม่วงๆได้ดอก เดี๋ยว กล้องเป็น บ่ชัดบ่ชัดจั่งใดดอกจ้ะ มันมืด มันบ่มันมันบ่แดดมื้อนี้ โอ้ยวันนี้ยัง อือฮึ มันสิพอแล้วบุนี่ เก็บโยนลงไปเลย มันบ่ถืกตะ ตะแกรงที่เจ้าของ ตั้ง เก็บเอาตั้งแต่ที่มันบานแล้วจ้ะ อือฮึ โอ้น่ะเสียงเพลงโอ้ เสียงเพลงเข้าก่อน เด็กน้อยเขา รับปริญญากันจ้ะจบลงมหาลัยกันก็มี จบยิมนาเซียม โอ้ย หลาย หลายจน โอเค เก็บยอดลงมาบ่ถึก ตะกร้า อือฮึ พอแล้วล่ะ หลายแล้วจ้ะมึงเนี่ย อืม บ่อนเนี่ยต่ำสุดจ้ะ นี่ต่ำสุด นี่ลางอันมันก็บ่ทันได้บาน บ่อนต่ำสุดนี่ บ่อนสูงสุดพู้นแหล้วขึ้นไปบ่ไหวดอกพู้นจ้ะ พู้นน่ะ เก็บแต่ต้นเดียวก็พอ อือฮึ ต่ำสุดมันก็ เริ่มบานแหน่บ่บานแหน่จ้ะ เอาต้นมันมาปลูก เพิ่นเอาต้นมันมาปลูกจากประเทศอิหยังน้อ เดี๋ยวคิดก่อน ประเทศอิหยังดูจำบ่ได้แล้ว เพิ่นเอาต้นมันมาปลูกเองโอเคนะจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะจ้าเนาะ